สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Arocious นะครับ วันนี้มากับเกม สร้างสรรค์ความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อ Scribblenauts Unlimited นะครับ ก็ เป็นเกมให้พวกแบบคล้ายๆ ก็มันแบ่งสองอย่างครับ Scribble มาจาก ก็เป็นเกมเกมหนึ่งครับที่ให้ต่อคำออกมาเป็นออกมาให้เป็นคำให้ได้นะครับ Nuts นี่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่า astronaut ที่แปลว่านักอวนักบินอวกาศนะครับ Unlimit นี่คนรู้อยู่แล้วครับ สตาร์ทเลยดีกว่าครับ
Our story begins
นี่ก็จะเป็นอ่า
with Grandpa Edgar and Grandma Julie.
เนื้อเรื่องของมันนะครับ มันก็จะบอกว่านี่เกิด
You might not believe this,
อะไรขึ้นบ้าง
but Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer.
แล้วค่อยเข้าไปในเกมนะครับ
Grandma Julie would beg to differ. She was also an adventurer. Edgar would often brush away vines or open doors thought to be undisturbed for generations,
ก็ข้ามเลยนะครับ ถ้าเกิด ถ้าใคร อยากดูก็ search ใน Google ได้ เอ้ยไม่ใช่ครับขอโทษครับ search ใน YouTube ได้ครับมันคงจะมีครับ
only to find Julie was
นี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการสอน basic ผม ถามว่าทำไมถึงผมถึงรู้ แอบเล่นมานิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะหรอก แอบเล่นพอให้รู้ basic เฉยๆครับ ตรงนี้การเดินก็จะเป็นเนี่ยครับ คือการคลิกนะครับ คลิกไปที่ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกด W W เอ้ยไม่ขอโทษครับ A กับ D ก็ได้ครับ A จะเป็นการเดินไปด้านซ้ายนะครับ W จะเป็นการเดินไปด้านขวา แล้วเราแล้วถ้าเกิดกด W W เนี่ย ถ้าเกิดเรามีปีกแล้วเราบินขึ้นไปได้ครับ นี่ก็จะเป็นการสอน basic นะครับ ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเป็นออกมินิเกมออกมาแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดแล้วแล้วดูด้านขวาบนนะครับ ถ้าเป็นรูปดาวแบบยังไม่มีเป็นสีเทาแบบนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราทำ quest แล้วเนี่ย เราก็จะได้ดาว ดาวใช้ทำอะไรครับ ดาวจะใช้การในการ unlock แผนที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสอน Basic อะไรง่ายๆนะครับแต่อย่าง นี่ครับ ตอนตอนแรกมันก็จะมี goal บอกมาครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาบอกว่าให้ turn อีเศษขยะเนี่ย ไปให้เป็น อ่า หมูที่ชนะเลิศ ให้ให้เขียนสิ่งของที่จะให้ช่วยให้แม็กเวล แม็กเวลคือตัวละครตัวนี้ครับ ตัวละครของเรา ให้ถูขัดถูทำความสะอาดหมูนะครับ กด N <coughs> คุณจะกดตรงนี้ก็ได้ครับ มุมขวาบน แต่ผมไม่ใช้ครับ ผมกด N N จะเป็นการเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ นี่คือมันจะเนี่ยจะเป็น object อะไรก็ได้นะครับ สมมติผมสมมติผมเขียน <laughs> toothbrush ออกมาเนี่ย มันก็จะมี toothbrush ออกมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วขอโทษ <coughs> ขอโทษครับ ก็ถ้าเกิดคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีของอยู่ในมือเนี่ย มันก็จะเพิ่ม option ถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ย มันจะมีแค่ use notepad ตรงนี้จะหายไปนะครับ นี่เราก็กดคีย์นะครับ มันก็จะทำความสะอาด อ่าส่วนตรงนี้ก็คือเป็น progress bar นะครับ ก็คือจะทำตรงเนี้ยคือจำนวนที่เราต้องทำอะไรบ้างครับ เนี่ย ถ้าเกิดเรากดไปเราก็จะรู้ว่า goal มันคืออะไรครับ goal ในตอนนี้นะครับ มันก็จะมี goal ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราจะไม่ใช้นะครับ เราก็หยิบมันขึ้นมาใช้เมาส์เนี่ยนะครับ ลากมันไปที่ข้างบนเห็นไหมครับ ครับ ทีนี้ของมันก็จะหายไปแล้วนะครับ คราวนี้มันให้ทำนี่ครับ ให้หา adjective นะครับ เราต้องใช้ adjective นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราจะเขียน noun ลงไปนี่ไม่ได้ verb ก็ไม่ได้ครับ แบบอ๋ออย่างเงี้ยก็ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ได้ มันจะขึ้นมาให้เป็น adjective อย่างเดียวครับ เราก็จะเขียนไปว่า huge นะครับ นี่มันก็จะกลายเป็นไซส์ใหญ่แล้วครับ อัน <coughs> อันนี้คือเขาบอกให้ช่วยไอหมูหมูเนี่ยให้ชนะอะไรวะการประกวดนะให้ใช้ adjective กับ noun คู่กันเนี่ยใน notepad เพื่อสร้าง <coughs> เพื่อสร้างปีกอันใหญ่ที่จะทำให้หมูบินได้ นี่ครับถ้าเกิดถ้าเกิดเรากดลงหมูเนี่ย มันก็จะมีบางทีบางครั้งมันก็จะมีหินขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในแมปปกติเนี่ย มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเนี่ย pointer สีเหลืองนะครับ นั่นคือ mini quest นะครับ ก็เราจะเขียนว่าอะไรไปดีวะ huge wing แล้วกันครับ แล้วก็จะได้ปีกกันใหญ่มาครับ นี่ครับเขาบอกว่าเนี่ยให้ไปเก็บใน Magic Backpack ก็คือตรงนี้นะครับลากไปเก็บข้างบนนะครับ มันก็จะเก็บเข้าไปใน Backpack ครับ นี่นี่คือกรรมการนะครับ กรรมการ <laughs> กรรมการคล้ายกับหุ่นกระบอก เออ เกมนี้คล้ายๆหุ่นกระบอกทุกคนนะครับ สังเกตครับ เนี่ยตอนนี้เราก็เนี่ยกด backpack ครับ เสร็จแล้วลากไปที่มุมขวาล่าง มันก็จะโผล่ออกมาในแผนที่ครับ <coughs> ทีนี้เราก็วาดเป็นปีกเนี่ยไปติดหมูได้เลยฮะ แล้วก็เกมอีกอย่างเกมนี้ก็คือ พูดภาษาบ่นนะครับ แต่ก็รู้ครับ นี่ เห็นไหมครับ พูดภาษาบ่นครับ บลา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  แล้วต้องรอครับ ตรงนี้ skip ไม่ได้ครับ อ่ะ ตาช่าง อ่ะ ไปช่างตัวอะไร ช่างผักค้ายครับ อ่า เอาเลยครับ เป็นเกมสำหรับเด็กๆนะครับ ให้ฝึกภาษาอังกฤษ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ เป็นเกมสนุกสนุกพาเพลินนะครับ ให้ฝึกภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ นี่ครับ หมู เขาประกวดหมูนี่มาจากไหนเนี่ย นี่มันหมาไม่ใช่ กรรม นี่ได้ที่หนึ่ง โอ้โห ลุงขอบคุณผมเลย นี่ ผมเป็นคนทำให้ลุงชนะนะ ลุง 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 นะ ลุง โอ้โห ลุงกระโดดไม่แค่สื่อเลย ผมเป็นคนช่วยลุงนะ นี่ครับ นี่ก็คือจะมีดาวร่วงลงมานะครับ ถ้าเกิดเรากดเดินไป เราจะกดเนี่ย กดพลิกข้ามขึ้นมาก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราเดินไปเนี่ย มันก็จะเก็บขึ้นมาเองครับ เห็นไหมครับ ความจริงเกมมันไม่ดำเนินช้าแบบนี้ครับ เป็นแต่ว่าพอถ่ายแล้วมัน frame rate ตกนิดหน่อยครับ ถ้าเกิดปกติเนี่ย ผมจะเล่น frame rate ประมาณ หกสิบ นะ แต่ถ้าถ่ายมันจะลดลงเหลือ สามสิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกเราเนี่ยครับ มันคือชาร์จนะครับ ชาร์จ <coughs> ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีเนี่ย อ๋อ ไอที่ที่ผมบอกก็คือเป็น pointer สีเหลืองนั่นคือชาร์จนะครับ ชาร์จถ้าเกิดเก็บรวมเยอะๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็น เอ่อ กลายเป็นดวงดาวนะครับ กี่อันนี่ผมไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดกดตรงเนี้ย เราจะรู้ว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือบ้าง ตรงนี้นะครับ ก็ ผมจำ ผมจำได้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นต้น ต้นไม้ปิรันย่าเหมือนในมาริโอเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ความจริงตรงนี้ก็มีให้ช่วยครับ แต่ว่ามันช่วยไม่ได้ แต่ว่าถ้าผมรู้ <laughs> ผมเคยเล่นไปนิดหน่อยครับ เห็นไหมครับ อืม ซึ่งถ้าเกิดกดคลิกอีกทีก็คือเป็นการปิดเลย มันจะกลับไปให้มันเหมือนเดิม เป็นสีสัน ทีนี้เราก็ต้องหาอะไรที่ช่วยให้ ไอ้นี่เติบโตนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าอะไรดีวะ water แล้วกัน ธรรมดาง่ายๆ เอ๊ะ ธรรมดาง่ายๆครับ ต้นไม้มันก็ต้องการน้ำใช่ไหมครับ นี่ แล้วก็เทน้ำลงไป มันก็จะกลายเป็นต้นปิรันย่าไล่กินคน อย่างกับมาริโอ แล้วก็อันนี้มีการดีอย่างหนึ่งครับ สม สมมติว่าถ้าเกิดมันทำให้คนหนีไปแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ เราก็จะเก็บไอ้ starry อันต่อไปไม่ได้ แล้วก็จะกด reset ได้ อ้าว เฮ้ย ปกติมันต้อง reset ได้ดิ อ่ะ นี่ไง ได้แล้ว นี่ครับ มันก็จะเก็บเนี่ย starry ไว้ เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษครับ ชาร์จไว้นะครับ <coughs> ขอโทษนะ ชาร์จไว้ก็คือเนี่ยครับ ถ้าเก็บ ทางเนี่ย ถ้ามันทำให้คนหนีไปหมด ทำให้เก็บชาร์จต่อไม่ได้ แล้วก็กด reset ได้ครับ ให้ทุกอย่างนะกลับเป็นเหมือนเดิม ลอง ทีนี้เราก็ไม่ต้องเรียกไอปลา ไอตอกไม้ไปรันย่าโง่ๆออกมา อาจจะถามว่าทำไมผมถึงเสียงแหบนิดหน่อย ก็ ช่วงนี้ก็ เริ่มจะเป็นหวัดนิดหน่อยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือนี่ครับ My kitty is stuck on the top of the tree get her for me ครับ ก็คือให้เราช่วยแมวลงมาหน่อย ทีนี้มันก็ เราจะใช้ อ่า climb up ก็ได้มั้ง ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้ climb ขึ้นไป เอ้ย เอากำล่วง เอาใหม่ครับ ถ้าปีนนี่ โอ้โห ยังปีนขึ้นไป เป็น ยู เอฟ โอ ดูดขึ้นไป โอ้โห เลิศมาก นี่ครับ แล้วก็ pick up เอา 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 fail โอ้ ขี้เกียจละ นี่เนี่ย เอา axe ไปกิน axe ก็คือขวานนะครับ นี่ครับ แล้วก็ split แม่งเลย ปาก โอ้โห ทรงพลังจริงๆ ฉับเดียวขาดเลยครับ แม็กเวล เป็น <coughs> อืม เป็นนักยกน้ำหนัก สามร้อยกิโลกรัม ตัดฉับเดียวขาดเลย นี่ครับ ถ้าเกิดมันมี เก็บชาร์จครบ เก็บ Starlight ครบ มันก็จะ เนี่ยครับ มีขึ้นมา level complete ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอะไรวะ <coughs> เป็น อ่า เขา เขาเรียกว่า อวตารใหม่ครับ เหมือนฮอนครับ เปลี่ยนอวตารได้ ถ้าไม่เกี่ยว นี่ครับ มันก็มี pick avatar ตรงนี้ แต่ผมชอบแบบ original ครับ นะครับถ้าเป็นตรงนี้นะครับ มันจะมีรถทัวร์ กดตรงนี้ก็คือย้ายแผนที่ครับ มานั่นเนี่ย เกี่ยวว่าจะไปไหนนะครับ นี่ก็คือ Capital City หรือเมืองหลวงนั่นเอง ก็คลิปนี้เราก็จะสอนอะไร basic basic ไปก่อนนะครับ อ๋อ ผมลืมอย่างหนึ่ง แป๊บหนึ่ง รอให้มัน ส่องให้ทั่วเมืองก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันส่องไปเรื่อยๆทั่วเมืองก่อน นี่ครับมันก็จะส่องว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ในเมืองนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ แต่ละ bus stop จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือนี่นะครับ เราสามารถ add adjective สำหรับตัวเองได้นะครับ จะดูครับ สมมติผมเขียนว่า แล้วผมเขียนว่า undead un undead นี่สามารถเป็น noun หรือไม่ เอ้ย ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็น adjective นะครับ un undead อะไรดีครับ อ่า ถ้าสมมุติผมพิมพ์ไปว่า undead อัน vampire นี่มันเป็น noun มันจะได้ป่าวะ อ่าได้ด้วย เห็นไหมครับ มันก็จะเนี่ย ถ้าเกิดผมพิมพ์ว่า undead เนี่ย คนรอบๆข้างมันก็กลายเป็นซอมบี้แบบนี้นะครับ ส่วนวิธีฆ่า เราจะฆ่ามันก็ได้นะครับ โดยการเรียก ไอ โดยการเรียก machine gun เอ้ย พิมพ์ผิด machine gun ออกมานะครับ นี่ครับ เอามาเลย เฮ้ย <coughs> นี่ครับ นี่มันต้องแบบนี้ attack attack ปาก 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 <coughs> โอ้โห โดน machine gun ยิงไปสามร้อยนัด ไม่ตาย อืม ปัก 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 แอะ เรียบร้อย ลาก่อน นะครับ นี่นะนะ ก็ตีคนเมื่อกี้ความจริงมันให้ช่วยนะครับ แต่ผมฆ่ามันไปแล้ว เราก็กด reset ใหม่ได้นะครับ เนี่ยกด reset แบบนี้ครับ มันจะ reset ด่านให้เราใหม่ ก็มีคนผมใหม่เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้ผม ขอ เปลี่ยน adjective สำหรับตัวเองกัน เดี๋ยวแม่งกลายเป็นซอมบี้อีกรอบ นี่ครับ ผมเลยเขียนไปว่า small แล้วกัน <laughs> ง่ายๆ อ่า แล้วก็จะเป็นตัวเล็กน่ารัก อ่า นะครับ นี่ นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ ผมรู้แล้ว นี่ก็เป็นเนี่ย มันกดได้ทุก แทบทุกอย่างจริงๆ ตรงนี้ก็คือมีให้ช่วยครับ ไอ้นี่คือมันจอดผิดกฎหมายนะครับ วิธีก็คือ นี่ครับ อะไรดี อยู่ไหนไหม อ๋อ โทษครับ นี่ครับ แล้วก็เรียกบอลมานะครับ แล้วก็ นี่ครับ ปาไอ้แม่ง ไม่พอครับ มันต้องฮิวบอล ปาใส่ไม่เรื่อยๆ ให้มันหลุดออกไปจาก ให้พวกเนี้ย ตรงนี้ครับ มึงปาอะไรกากจังวะ มึงเป็น โอ้ มึงเล่นกล้ามาไม่ใช่เหรอแม็กเวล ปาแรงๆหน่อยสิ ปาแม่งปิว เออ ออกไป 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 ออกไปสิ ออกไป เออ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นไหมมันก็จะหลุดออกไปแล้วนะ ตรงนี้ก็คือโซนที่เป็นเป็นแบบว่าห้ามจอด แต่ว่าเราดันให้มันหลุดออกไปแล้วนะครับ ตำรวจก็เลยอดตังไปนะครับ น่าสงสาร อีตำรวจ <coughs> ตำรวจมึง นี่เขาต้องนี่ อ่ามันต้องนี่เลย อาร์ พี จี นี่เนี่ยเอาไปกิน เอาไปกินแอะ <laughs> ตัวตัวเอง <laughs> อ๋อขอจบการถ่ายเพียงแค่นี้นะครับ